สวัสดีครับพี่น้องครับ นี่วันหยุดครับวันหยุด ไปเลาะไปเลาะ ไปเลาะ <laughs> ไม่ได้ไปเลาะครับไปซื้อของนะครับ ในเมืองร้อยเอ็ด ถ้าแม่บ้านได้สิไปหยังมูนนั่น ขี่ไอ้ขี่ไอ้พี่น้องว่าอยากออกเด้ส่วนออกออกคลิปน้ำอยู่เด้พี่น้องว่าอยากออกไหมครับ ไอ้มันยัง ถือให้ครับผู้ไทยนี่ถือให้ครับพี่น้อง บ่ค่อยอยากออกคลิปมีไปใส่มือนี่ ว่าปาก <laughs> อายพี่น้องเห็นไหม
โอ้ย
เห็นไหมไม่ผมก็อายจังซี่แหละครับ สิไปใส่มือนี่
ไปเดินห้าง
ห่างแต่ห่างหนูห่างนก ห่างแมว เอาสิไปเฮ็ดหยัง อย่างยินข่าวว่าสิไปหยังไปเฮ็ดหยัง
ไปหาของกิน
กินหยัง <laughs> บ่แล้วของกินมันสิอึดเนาะอยู่น้ำตลาดเนาะยามตลาดเช้าเนาะพี่น้องเนาะบ่อึดแล้วครับ อืม ขอบคุณด้วยครับพี่น้องนะครับ ที่ สี่พันซับผ่านเขาเอิ้นพันหนึ่งก่อน แต่สี่พันชั่วโมงนะครับขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆนะครับ ที่ช่วยเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับ กดแชร์แล้วก็เข้าเบิ้งนะครับ สงสาร <laughs> หมอแคนคำโต่ยนะครับ หรืออาจารย์โต่ยมือเบียดนะครับ เสียงทองฟินแลนด์นะครับผม ขอบพระคุณอย่างสูงยิ่งนะครับเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เลยสิพาแม่บ้านไปใส่บุเดี๋ยวสิพาตามมาเด้อพี่น้อง ขี้อายคนขี้อายครับ ส่วนออกคลิปน้ำนี่ถ่ายรูปแต่เทียบ่ค่อยอยากถ่ายน้ำหรอกครับเนาะพี่น้องเนาะ ตามผมมาครับผม ขี้อาย ระยะทางครับใส่กล้องรถนะครับนี่พี่น้องถ่ายอยู่หน้ารถครับ ขี่เร็วหรอครับ ฝนก็สิตกครับฟ้าครึ้มบรรยากาศข้างทางนะครับผมเนาะพี่น้องเนาะ อาจจะเดินทางไปเรื่อยๆ พาพี่น้องชมครับผม สวัสดีครับพี่น้องนะครับ เดินทางมาถึงแล้วครับ
เอาเป็น
ข้า แม่บ้านมา จักมาหยังบุ นะครับเบิ่งว่าแม่บ้านเขาสั่งหยังนะครับ เฮ็ดอีหยัง
เจ้าของเอาหยัง
อืมเมนูเขาเขาสั่ง เนื้ออีหยัง อีหยัง นี่มากินอันนี้นะ
แม่
กินอะไร
กินหมดนี่ กินหมดนี่เลย
อันนี้เป็นบุฟเฟ่ต์ป่ะ
แม่นค่ะ
โน้คือสิพอใจข้างเนาะ ว่าสิมาแต่โดนแล้วครับบ่มีเวลาว่าง
ตั้งแต่ท้องคุณแม่ค่ะ จนตอนนี้ลูกได้สองขวบแล้ว
เอ้ามันบ่มีเวลาเนาะ ขี่รถมาตั้งบักไกลมากินอันนี้นะ ขี่รถขี่รถมาตั้งบักไกลมากิน นี่พี่น้อง เอฟซีครับ
เสือร้องไห้ นี่ไงเสือร้องไห้
อืม มันมีแต่เนื้องัวบ่มีเนื้อเสือดอกอยู่นี่ เนื้อ เอ่อเนื้อสัน สันก็กินก็แซ่บเดะ
หือ
อันนี้เขาเอิ้นว่าเนื้ออิหยัง
น่องน่องน่องลาย อันนี้สันใน
ขาลายนะขาลัง
นี่มาดูอันนี้ก็ได้ ข้างนี้ก็ได้
ครับ อีกโมเมนต์หนึ่งครับ <laughs> แต่น้ำจิ้มแซ่บเด้อพี่น้องเป็นตาแซ่บของเพิ่นครับนี่ครับผม โอ้เห็นแล้วน้ำลายแตกเนาะมีฮอดอั่น อะไรนะ อันนี้บักบักพริกอันบ่เผ็ดแม่นบ่เพิ่นให้คุยกินนำแม่นบ่
บ่กับผสมกับนี่ไงเราจะสิใส่บ่ใส่
บ่
แม่ มีน้ำจิ้มให้เลือกสามอย่าง
มีน้ำจิ้มหยังแหน่
นี่ไงน้ำจิ้มแจ่วน้ำจิ้มสุกี้
อ๋อบ่เคยกินเนาะ เคยกินแต่บักอั่นปาดจุเขียงแล้วมาจุกินเนาะ มันแบบมันอินดี้กว่ากันนะ โอ้ มาอย่างดีปานกินหมดน้อ ครับผม
ค่ะ
นี่ครับ โอ้คือร้อนแท้ครับ ไฟครับ
แล้วยังอาจจะได้นี่ก็ได้เนาะ
โอ้นี่บ่เพิ่นให้จิ้มกับอันนี้บ่
แมน
จิ้มกับไฟ ครับพี่น้อง
เดี๋ยวน้ำ เดี๋ยว
เอาน้ำไหมน้ำ โอ้ยโอ้เป็นตาแซ่บเลย
ไปเลือกเอาก็ได้อยู่นี่
บ่สั่งมาโลด เดี๋ยวจะพาเดี๋ยวมาดูเด้อครับเดี๋ยวมันสิเอาเนื้อมาให้เบิ่ง เนาะเป็นตาแซ่บตาแซ่บ สั่งเมนูเรียบร้อยครับ ครับผม อืม จะเป็นระบบเฮ็ดดีดีครับพี่น้อง ดูดส่วน เดี๋ยวพาย่างครับ
นี่นะคะ
จี้ว่าไง
อันนี้เขาเขาเรียกอะไรเนื้อพายไหม
โอ้ยเว้าอีสานก็ได้ดอกสมแขว
เขียน
เนื้ออิหยัง
อันนี้น่าสิเป็นเนื้อพายมั้ง
ว่าเป็นเนื้องัวบ่แม่นตัว
ดาดสิ้นสิ้นดาด
นั่งเฮ็ดมาสินั่งกิน อันนี้เนาะกินกับแกล้มครับพี่น้อง เอ่อ
มันแข็งใส่ไปยังสิล่ะมันมาออก อย่าให้มันสุกค่ะเออ
นี่เห็ด มาไกลๆมากินเห็ดเด้อพี่น้อง อะไร ตัวน้อยเดี๋ยวจูดิบบ่ นี่บ่อันว่า
หืม
มาแซ่บๆนี่บ่อันนี้บ่ อันนี้บ่ อันนี้คือหยัง
กิมจิ
คือหยังวะ อืม มันแซ่บ
ใส่มิโซะมาเลย
หืม
มิโซะ
มันคือหยัง
ซุปไง
โอ้ เอ้า ผมพี่น้อง มีหลายอย่างหลายแนวเนาะสมราคาเพิ่นอยู่ดอก เนาะ ใส่เบิ่งกินให้เพิ่นเบิ่งใหม่กันนะ
นี่นะคะ เอาแบบพรีเมียมพรีเมียม
คือหยังพรีเมียม
ไม่สุกเกินไป
ฮะ โอ้กินบ่เป็นตาแซ่บคัก กินไม่เป็นตาแซ่บนี่
อร่อย
ครับพี่น้อง ผมก็เคยมากินนี่แหละ ผมว่าสูบัก หวานแซ่บๆมากินเนาะคือสิแซ่บเนาะ มันให้มันสุกกว่านี้
ถึงตอนนี้สุกมันจะหยาบ
โอ้ย
มันจะหยาบ
วางใส่เลย เนาะกินให้เพิ่นโอ้ ข้ามันดอก แซ่บ แล้วพี่น้องซิมให้เบิ่งมันซิมเบิ่งเลยครับ แจ่วอันใดแซ่บอ่ะ
ลองตรงนี้ก่อน
นี่ซิมแจ่วขมเบิ่งก่อนแจ่วขมเด้อพี่น้อง โอ้
ไปปรุงเอาไม้แก้ว
เพิ่นเนี่ยเพิ่นได้ปรุงใหม่วะ
แม่นมีบีอย่างนั้นอยู่หัน
นี่บ่แซ่บว่ะ
ไม่บีไม่อย่างมัน
เฮ็ดใหม่ได้ดิ
อืม
มันแบบจางๆ นี่ครับ นี่ยังก็เขาเอิ้นว่าจิ้มจุจิ้มจิ อืม ขอทานครับ อืมมันเอาบังไก่มาเด้อ เอฟ ซี ครับมากินน้ำกัน
นี่ยังไม่สุกนะคะ ค่ะ
นี่ยังมัน มีหอนหอย ไอ้กุ้ง <laughs> น่ากินบ่ได้เลย
เมื่อเพิ่นย่างดอกมาเป็นย่างดอก
แต่ว่าเป็นแต่มากินเด้อพี่น้องอยู่ อยู่โรบินสันครับ สาขาอยู่โรบินสันเด้อพี่น้องอยู่
โรบินสันร้อยเอ็ดค่ะ
โรบินสันร้อยเอ็ดครับพี่น้อง เอฟ ซี เด้อแม่ๆอยู่ทาง นะครับ ทางไกลอยากมาแวะก็มาแวะได้เด้อครับ ที่ กุ้งกุ้งสดๆเด้อครับพี่น้อง อันนี้หอยอิหยัง
หอยหอยแมลงภู่กัดกบกระเทียม
อันนั้นอิหยัง
ซูชิเนื้อ
เสียมให้เพิ่นเบิ่งนะ สดบ่สุกบ่
นี่ไงก็กินอย่างนี้
โอ้ยบอกอีสานเนี่ย
กินอย่างนี้นะ เต็มปากเต็มคำด้วย
โอ้ยกินโลด
หนึ่งสองสาม
แซ่บบ่ เจ็ดหาที่สู้ เป็นจั่งใด
อืม กินอยู่
ฮะ
จับมือ
เอา ให้ซิมบ่
มาถึงไปเลย
เอา มัน มันคือคำใหญ่แท้ พี่น้อง กินมาได้บ่ อืม โอ้
ใช่ปะ
ไม่ว่า
อร่อยไหม
แซ่บอยู่เนี่ย
อืม
มีอีกป่ะ
นี่
อืม ทำไม่กินอีกนะ
โอเค
เบิดมือเบิดมือพี่น้องครับมือ
วันนี้เป็นวันของ เรา
โดนโดนเทียยังมากครับ อ๋อ
สามปีมาเทียหนึ่งพี่น้องเอ้ย
มันบ่ว่างบ่ว่าง นะครับ น้องพี่น้องเนาะขอกินก่อนเด้อครับเด้อ
แซลมอนดอง
ดองเฮ็ดบ่ กินให้เพิ่นเบิ่งแหน่
มันต้องกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
บ่เคยบ่นี่เด้เพิ่นอยากมากินนะเมียอยากมาเบิ่ง วิ เอ้ยเดี๋ยวมึง แซ่บบ่ <laughs> กินน้ำบ่เป็นหรอกครับพี่น้อง นะครับกุ้งปิ้ง อาหารกลับมาเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวผมก็ ถ่ายคลิปให้เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ ของหวานบ่ แซ่บบ่
มะม่วง
หมกโม่ มีหยังก็แซ่บหมดเนาะเห็นว่าอยู่ห่าง แม่นเอาผักกระเจ้าผักกระดองมาอย่างจริงๆคือสิว่าแซ่บเนาะ แม่นบ่ เป็นจั่งใดมื้อนี้ <laughs>
นั่งให้ละ
อิ่มบ่
อิ่ม อิ่มมากๆค่ะ
โอ้ ต้องขอบคุณคนขับรถเด้
ขอบคุณนะคะ
เออต้องขอบคุณคนขับรถเด้พามา ถ้าบ่พามาบ่ได้กินเด้นี่ ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ที่ติดตามนะครับผมสนับสนุนให้ได้ผ่าน เกณฑ์ที่เพิ่นกำหนดไว้นะครับคือ สี่พัน ชั่วโมงขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผมขอบคุณเป็นอย่างสูงยิ่งนะครับเด้อ ครับ ในมุม ในมุมหวานแหววเนาะครับ นโดนเทื่อจังมาครับผมพี่น้อง บ่ได้มาทุกเทื่อนะครับ ปีละเทื่อสองเทื่อครับ ส่วนมากกับปีละเทื่อครับพี่น้องเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอปิดคลิปลงเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ